โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ด่วนสาเหตุเลื่อนจ่ายเงินผู้สูงอายุและคนพิการ กรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินและโอนเงินเข้าบัญชีองค์การบริหารส่วนตำบลได้ภายในวันที่กำหนดคือวันที่สิบกันยายนนี้ ล่าสุด เฟซบุ๊ก เทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรีได้โพสต์ข้อความว่า เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการประจำเดือนกันยายนหกสาม กรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินและโอนเงินเข้าบัญชีขององค์การบริหารส่วนตำบลได้ภายในกำหนด คือวันที่สิบกันยายนนี้ เนื่องจาก ติดขัดขั้นตอนเรื่องการจัดสรรงบประมาณไปกับ ระหว่างกรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น อย่างไรก็ตามทั้งสองหน่วยงานอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขและเร่งรัดเวลาในการจัดสรรงบประมาณ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนผู้มีสิทธิ์โดยเร็วที่สุด ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะแจ้งกำหนดวันจ่ายให้ทราบเร็วๆนี้ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยเงินช่วยเหลือเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน หากผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยลงทะเบียน ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ อบต.หรือเทศบาลที่อยู่ปัจจุบัน และสำหรับกลุ่มผู้พิการได้รับเบี้ยผู้พิการ แปดร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงเด็กพิการทุกคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี จะได้ปรับเบี้ยเพิ่ม จากเดิม แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาท และผู้พิการท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการ ให้ไปติดต่อสอบถามที่อบต.หรือเทศบาล หรือสำนักงานเขต ในพื้นที่อยู่อาศัยของท่าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ